เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะ จะกินข้าวรอก่อนนะ ใครเข้ามาแล้วแชร์วนไปเลยนะ พอแล้วอินดี้พอ ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นวะ สวัสดีหนึ่งร้อยคนนะ มีใครจะคอมเมนต์ด่าไหมคะ มาเลยนะทีเดียว เอาให้ทีเดียวเดี๋ยวเกดจะได้มานั่งอธิบายเนาะ ใครสงสัยอะไรไหมคะ มีใครสงสัยอะไรไหมคะ มีใครอยากรู้เรื่องอะไรหรือเปล่า จะไม่พูดถึงเรื่องเรา เอ่อเอาเป็นว่ามีสติในการเสพข่าวสักนิดนึงเท่านั้นเอง เชื่อไหม อันนี้เกดจะขอเล่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้สักคนเปแบบนี้เอามาฝากพี่สักคนสิ เอามาให้พี่ลองกินหน่อยได้เลยค่ะ สนใจทักแชทเลยนะคะพี่ ถ้าใครอยากเป็นตัวแทนนะคะ เกด มีเลทราคาส่งตัวแทนให้นะคะ มีเลทราคาส่งตัวแทนให้ปิงปี้สมควรเข้านะคะสำหรับอกฟูรูฟิตนะคะ จะได้ไม่ต้องเอ่อ มีปัญหากับสามีบ่อยนะคะ พวกสารแหน่ที่ เป็นปมพ่อแม่ไม่รักคนพวกนี้ค่ะ ก็เป็นปมแหละ ก็มันก็มีบางคนเนาะก็ก็ก็พูดแบบประปรายไปนะคะ ก็พูดแบบประปรายไปเนาะแต่เกดจะมานั่งพูด อันนี้เกดขอมานั่งพูดก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนเลิกตั้งคำถามเกดแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเกดจะให้ถามนะ เกดจะปล่อยให้ช่วงให้ถามนะ แต่ทุกคนเลิกตั้งคำถามเกดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเกดจะพูดให้ฟัง ใน ในเรื่องของทางด้าน ในเรื่องของทางด้าน เดี๋ยวนะ เออ แล้วพวกพวกที่คอมเมนต์เหมือนสวยอะแต่ไม่ได้สวยนะ เข้าไปส่องคือแบบ อือหือ กระจก ส่องกระจกกัน แนเดอร์ ว่าด้วยเหตุผลจะแขวะเบ้าหน้าเขาดูเบ้าหน้าตัวเองเด้อสูเออแมน แมนค่ะ แมนค่ะ เบิ้งเบ้าหน้าเจ้าของก่อนนะคะก่อนที่สิมาบูลลี่ผู้อื่นเด้ สิบอกให้ฮู้ไว้ นะคะ แห้งเว้าหลายแห้งปวดตดเด้บัดเนี่ย เออ ก็ท้องอืดไง คือเข้าใจป้าฟิวอะตื่นตั้งแต่ตีห้าไปถ่ายรายการอะ ยังไม่ได้ขี้เลยนะ เออ แล้วก็พูดมากไง วันนี้พูดทั้งวันเลยเนี่ยเพิ่งได้กิน โทษทานโทษนะเพิ่งได้กินข้าวไปแค่นี้เองเนี่ย เพิ่งได้กินข้าวไปเอง แค่นี้เอง ยังกินไม่เยอะเลย ตอนนี้ลมคือแน่นท้องมาก นะ อาจจะมีตรงมีตดอะไรก็อย่าไปสนใจนะคะ ได้เลยค่ะแม่เดี๋ยว inbox เลยค่ะ ไม่เหนื่อยบ้างหรอ มาวันทั้งวันแล้ว เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากเลยวันนี้ เหนื่อยมากและล้ามาก แต่อยากจะพูด อยากจะบอก ไม่อยากจะ อยากจะชี้แจงให้ฟังอ่ะ ถ้าคนไหนอ่ะที่เสพข่าวมานะคะ ในทางด้านผิดๆนะ เกดบอกแล้ว เกดไม่ เกดไม่ปฏิเสธในข้อกล่าวหาที่เขาบอกเกดว่า เกดได้เงินจากเขามา แต่ถามว่าเกดหลอกเขาไหม เกดไม่ได้หลอกนะ เกดไม่ได้หลอกนะคะ เกดไม่ได้หลอกเขานะ แล้วเขาให้เกดเพราะว่าเขาเสน่หาในตัวเกดนะ แล้วเรื่องรถก่อนที่จะเอาไปเข้าไฟแนนซ์ เอ่อ ก่อนที่จะไปซื้อรถเงินที่จะไปซื้อรถเนี่ย เขาจะไปผูกแขนเกดนะ แต่เราคุยกันไว้เรื่องรถก่อน ก่อนที่จะผูกแขน เราซื้อรถก่อนแล้วเราค่อยผูกแขนกัน เราคุยกันแบบนี้ไง เราคุยกันแบบนี้ เขาก็เลยต้องเอาเงินที่จะผูกแขนเนี่ย ไปออกรถให้เราก่อน แล้วค่อยเอารถเนี่ยไปเข้าไฟแนนซ์เพื่อ จะไปผูกแขนเรา เขาเอารถเข้าไฟแนนซ์ปุ๊บ เขาก็ไปจ่ายหนี้มั่งอะไรมั่ง รถแรกเขาก็ไปจ่ายหนี้เขา เขาก็ให้เกดมาสามพัน สามหมื่นเขาให้เกดมาสามพัน เขาก็ไปใช้หนี้ใช้สินเขาบ้างอะไรบ้าง ล็อตแรกสามหมื่น ล็อตที่สองสี่หมื่น ล็อตที่สองสี่หมื่นนี่เขาซื้อทองให้เกดหนึ่งบาท เป็นจำนวนเงินทั้งหมดทั้งสิ้นราวๆประมาณสองหมื่นแปดพัน ประมาณนั้นก็เกือบสามหมื่นเกือบสี่หมื่นอ่ะ เกือบสามหมื่นอ่ะ เขาก็เหลือหมื่นกว่าบาท เขาซื้อให้เราอะนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ว่าจะพูดเรื่องเห็นไหม เนี่ยเป็นคนสมาธิสั้นมาก แล้วพอเราแบบมีอะไรจะพูดเนี่ย ก็ไม่ได้จะไม่ได้พูดไง แต่อยากจะพูดว่าเออ อยากจะชี้แจงผิวขอแชร์หน่อยนะพี่ได้เลยค่ะ แชร์ได้เลยค่ะใจเย็นๆค่อยๆพูดค่ะ อ่ะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งตั้งคำถามอย่าเพิ่งถามมาแล้วเดี๋ยวจะหลุดเฟรมอีก กะค่ะก็นั่นแหละในทางด้านของเรื่องของรถเนาะคือเราคุยกันอะถามว่ารถอะจะเอามาเป็นสินสอดไหม ในขั้นตอนแรกเลยอะมันไม่ใช่สินสอดนะเขาบอกว่าเขาจะซื้อให้เพื่อเป็นหน้าเป็นตาเพื่อเธอจะได้ไม่ต้องอายใครที่คบกันกับพี่แล้วพี่จะ ถึงแม้ว่าพี่จะแก่แต่เธอก็มีรถขี่เป็นหน้าเป็นตาอ่ะเป็นแบบนี้ นะ
เอาง่ายๆว่าฉันดูแลเธอได้
ฉันดูแลเธอได้อะไรอย่างเงี้ย
เธอไม่ต้องขี่รถเครื่องตากฝน
อ่าประมาณนั้นเธอไม่ต้องขี่รถเครื่องตากฝนแล้วนะคะคุณแม่คะคนเก่งสู้ๆนะคะขอบคุณนะคะนั่นแหละแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็เลยเอาเงินอะไปออกรถ เงินเข้าไฟแนนซ์ได้สองแสนเจ็ดเขาให้เกตมาแสนเจ็ดแล้วอีกแสนหนึ่งหายไปไหนทุกคนสงสัยไหม ทุกคนสงสัยไหม เขาเอารถเข้าไฟแนนซ์ไปสองแสนเจ็ด เขาเอาเงินมาให้เกตแสนเจ็ดหายไปไหนอีกแสนหนึ่ง หายไปไหนอีกแสนหนึ่งเอ่ยมึงน่าจะ ออกให้สิบล้อเหยียบเลย สงสารเขาเขาดีกับเราถ้าเขาไม่ดีกับเราอ่ะเราเหยียบไปเลยนะ เหยียบไปเลยอันนี้พูดเล่นนะพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นนะ ก็นั่นแหละ ทุกคนสงสัยเหมือนเกดไหมอ่ะเนี่ยเกดเปิดช่องโหว่ให้ถามแล้ว แต่เขาก็อาจจะพูดแหละแต่แต่เกดรู้แต่เกดรู้ความเป็นไปเป็นมาของชีวิตเขาเพราะเขาก็รู้ ห้าขวงเลย นั่นแหละเกดก็รู้ความเป็นไปเป็นมาของเขาเขาก็รู้ในความเป็นไปเป็นมาของเกดนี่ไง นี่ยังไม่รวมจะแถมให้อีกสองหมื่นด้วยความเสน่หา ก็เขาก็จะแถมให้เกดเองอ่ะสองหมื่นด้วยความเสน่หาเขาจะเอารถไปแล้วเขาก็จะแถมให้ เอาตรงๆนะพูดเลยนะตรงนี้เลยนะ พูดตรงๆเลยนะตรงนี้แบบไม่ได้โลกสวยเลยนะ พูดเลยนะ มีใครไม่อยากได้บ้างเงินเงินอะ ทุกคนดำเนินชีวิตด้วยเงินทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางด้าน
เหรอ
อารมณ์เอ่อจะ
อยู่หน้าอบต
ซื้อของมั่งแหละจะอะไรมั่งมึงดำเนินชีวิตด้วยเงินน่ะทุกคนน่ะ ดำเนินชีวิตด้วยเงินกันหมดถามว่ามีใครอยากได้มั่ง มันมีกันทุกคนแหละพี่
พูดว่าพี่เสนอน้องสนอง
นะคะ อ่าพี่เสนอน้องสนองความจริงมันก็ต้องจบเจ้าไม่เล้าหรือแล้วนะถูกไหม พี่เสนอน้องสนองพี่โทรมาอยากให้น้องไปหรือน้องโทรไปเออทำอะไรเอออยากให้เธอมาหาจังเลย ก็คุณอยากมั่งฉันอยากไปมั่งอะไรมั่งก็นั่นแหละนะ ก็ทุกอย่างความจริงมันก็ต้องจบเจ้าไม่เล้าหรือแล้วนะ การที่ให้ของใครอ่ะแล้วเขาจะมาเอาคืนอ่ะอย่างที่เขาพูดแหละ เขาพูดบอกว่าเขาจะ
กลัวว่าจะมีปัญหา
อ่าคือหลักๆเขากลัวว่ารถคันนี้ เป็นเขาเป็นเขาอ่ะเป็นคนค้ำ เขากลัวว่าจะมีปัญหาตามไปที่ตัวเขาแต่เกดรับปากกับเขาไปแล้วว่าเกดจะ ไม่ให้เขามีปัญหาเกดจะ ไปเปลี่ยนคนค้ำ ให้เขาเลย เกดพูดไปแล้ว แต่เขาก็อ่าโอเคโอเคงั้นก็ได้โอเคโอเคแต่พอโหนกระแสในวันนี้ เขาพูดแบบนี้ก็
อยากได้รถคืน
อยากได้รถคืนอีก ก็ ครูก็ยังไม่ทันตั้งตัวเลยเนาะว่าจะอยากได้รถคืนวันนี้ที่จะไปยังไม่รู้เลยเอาเอาอยากได้รถคืนเอากูเอาเขาเขาก็ถามมาเออคุณจะคืนไหมเอากูกูเอายังไงวะเกดอ้ำอึ้งอยู่พักนึงเกดพยายามบอกว่าถ้ารถคันนี้เหมือนเขาพูด เขาพยายามขู่จะฆ่าถ้ากูไม่ได้อะถ้ากูไม่ได้ในตัวเกดอะใครก็อย่าได้กูจะยิงมึงกูจะฆ่ามึงอะ เกดมีคลิปเสียงนะเกดมีคลิปคลิปเสียงนะเขาบอกว่าจำไม่ได้แล้วตอนโมโหพูดอะไรออกไปเกดมีคลิปเสียงนะคะเกดมีคลิปเสียงที่ อย่าให้มันอยู่นะอย่าให้เจอนะถ้าเจอก็ตามนั้นแหละเกดมีนะคะคลิปเสียงนะ เกดมีคลิปเสียงเลยนะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะสวัสดีทุกๆคนเลยสวัสดีแปดร้อยคนเก้าร้อยคนดูนะคะ คอมเมนต์กันระวังดีๆนะคะเจอรับโทษเป็นเงินสดนะคะนักเลงคีย์บอร์ด ผมให้สองแสนลดอีกสามคันใช่เป็นใครก็อยากได้นะคะใช่ค่ะถูกต้องจ้าให้ด้วยความเสน่หานะคะ นะคะก็นั่นแหละนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ
มึงมัน
สวัสดีเก้าร้อยคนดูค่ะ
เด็กหิวเงิน
มีแต่คนตาหน้าว่าเป็นเด็กหิวเงิน
ใครมั่งไม่หิว
ใครมั่งไม่หิวมีใครมั่งไม่หิวทุกวันนี้ทำงาน
แต่ไม่ได้เจอโอกาสแบบนี้
ทุกวันนี้ทำงานอย่าให้รู้นะว่า ไม่อยากได้เงินเดือนอย่าให้รู้ใช่นะมึง
อยากทำฟรีๆ
เอออย่าให้รู้ใช่นะว่าทำฟรีๆแม่ เอาความเป็นจริงอะเสพข่าวความเป็นจริงหลักความเป็นจริงบ้าง ไม่แต่อันนั้นเกดจะไม่พูดถึงเรื่องเขาในทางที่เสียหายหายหรอกนะแต่อันนี้คือเกดก็พูดว่า เกดก็ยอมรับผิดหมดทุกอย่างแหละอะไรหมดทุกอย่างแหละแต่ตอนนั้นน่ะตอนที่อยู่ในโหนกระแสอะเกดคิดไม่ทันจริงๆกูตื่นเต้นมากมึงอารมณ์อะ กูไม่เคยออกทีวีอ่ะมึงเข้าใจป้ะเข้าใจ feel ป้ะกูไม่เคยออกทีวีกูลนมากข้างในแม่งก็หนาวมากมึงเข้าใจไหม
แต่เมื่อกี้ไปเดินตลาดมีแต่คนเปิดข่าวมึง
อ่า อ่าคือแบบว่าคือแบบเข้าไปข้างในเชี่ยวกูลนมาก กูตื่นเต้นหนาวก็หนาวมือกูเย็นเพราะกูหนาวหรือมือกูเย็นเพราะกู กูตื่นเต้นกูก็หลายอย่าง
ตื่นเต้นเพราะเจอหน้าพี่หนุ่ม
อ่า อ่า นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ ก็ตื่นเต้นด้วย ไอ้เหี้ยเขาถามอะไรมา กูก็ตอบแบบ กูพยายามคลองสติตัวเองสุดๆแล้วนะ พยายามคลองสติตัวเองสุดๆ แต่ การถ่ายรายการมันมีช่วงเวลา เป็นการเอ่อถ่ายเป็น เป็นเอ่อสดเนาะ ทุกอย่างที่เขาถามมาด้นสดหมด เกดก็ไม่ซีเรียสด้นสดอะเพราะว่าเกดไม่ได้โกหกอะ เกดไม่ได้โกหก เกดก็พูดอะเกดก็พูดความจริงอะ เกดก็พูดความจริงในทางด้านของเรื่องพวกเนี้ยนะ
คนแชร์ร้อยสอง
ฝากแชร์หน่อยนะคะ ฝากแชร์ไปยังกลุ่มทุกกลุ่มเลยนะ เพราะว่าคนดูยังยังแค่แบบหลักแปดหลักร้อยอยู่เลยอะ่ะ เกดอยากได้สักหลักพัน เกดจะได้นั่งพูดให้เต็มปากเต็มคำไปเลยนะคะ หลังจากที่คอมเมนต์ไปมีคนเสือกแอดมาเยอะเลย แม่ค้าอยากรู้จักกันได้ใช่ค่ะ แล้วรถคืนเขาป่ะพี่หนูไม่ได้ดูรายการ
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ